ชารสความเป็นชายที่เปราะบาง จากน้ำตาของพวกไม่มีใครเอา 100%และนี่ก็คือภาพที่มาจากลอย่าหรือว่าลอเลีย content creator วาดรูป fan art ต่างๆ ลงบนแพลตฟอร์ม X ที่คุณตาติแกเบียลได้โพสต์ภาพบน IG ของเขาเอง หรือก็คือโพสต์ลงใน story นั่นแหละ ที่ใส่ข้อความเสริมลงไปในนั้นอีกว่า พวกเอ็งฉุนกันนะดิสวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้ได้เห็นกันแล้วนะว่าคุณตาติแกเบียลนักแสดงที่ได้รับบทเป็นจอร์แดนเอมุนในเกม Intergalactic เกมใหม่จาก Naughty Dog ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในด้านที่ไม่ดีเท่าไหร่ ตั้งแต่เปิดตัวและเป็นเกมสุดท้ายปิดงานในงาน tga 2024 แต่ล่าสุดก็เติมน้ำมันลงไปให้ไฟที่มันลุกอยู่แล้วเนี่ย ให้มันลุกหนักเพิ่มขึ้นไปอีก โดยการที่นำภาพ fan art เฟี้ยวๆมาโพสต์บน account ตัวเอง แถมเสริมอีกว่าหัวร้อนกันเหรอพี่ชาย ยิ่งทำให้ทุกอย่างที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ย แย่ลงไปอีก ในภาพก็จะมี 2 ตัวละครจาก 2 เกมเนาะ ทางซ้ายก็จะเป็นน้องซิริจาก The Witcher ส่วนทางขวาก็จะเป็นจอร์แดนเอมุนจาก Intergalactic นะครับ ในรูปภาพก็จะให้อารมณ์ประมาณว่า พวกเรากำลังดื่มชาอะไรสักอย่างที่ยั่วยวนกวนประสาทกับผู้คนที่ต่อต้านเนาะ และในภาพก็จะมี 3 ข้อความเด่นๆ เดี๋ยวผมจะไล่อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายยังไง ต้องบอกก่อนว่าความหมายของแต่ละคำเนี่ยที่ผมได้ศึกษาหาข้อมูลมา ผมจะอธิบายในแบบที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องหรือว่าผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคำแรกในรูปข้างบนสุดก่อนเลย Fragile Masculinity ที่แปลว่า ชารสชาติความเป็นชายที่เปราะบาง จริงๆแล้วมันมาจากคำว่า fragile masculinity แปลว่าความเป็นชายที่เปราะบางไอ้คำคำนี้มันมีความหมายประมาณว่า ผู้ชายที่ยึดติดกับความเป็นชายมากๆ รู้สึกอับอายกับการกระทำสิ่งที่ตรงกันข้าม อย่างเช่นแบบลูกผู้ชายต้องไม่ร้องไห้ ลูกผู้ชายต้องแข็งแกร่ง ไม่แสดงความอ่อนแอ แล้วก็เหยียดหยามข่มขู่เพศอื่นๆ เพื่อให้ตัวเองดูเป็นผู้ชายแท้ๆ ประมาณนั้นแหละครับ ส่วนคำต่อไปใกล้ๆกันเลย 100% incel tear คำนี้ก็จะแปลว่าไอ้เจ้าชาที่อยู่ในรูปเนี่ยทำมาจากน้ำตาของพวกขี้แพ้ ไม่มีใครเอา 100% โอ้โห อย่างเดือด โดยคำว่า incel เนี่ยมันก็มาจากคำว่า involuntary celibate ความหมายก็คือโสดโดยไม่สมัครใจ ซึ่งไอ้คำนี้ก็ไม่ได้ระบุเจาะจงนะครับว่าจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเพียงอย่างเดียว ให้ผมอธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือ ผู้ชายที่จีบใครก็ไม่ติดแสดงความเกลียดชังผู้หญิงขี้แพ้บอกว่าผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาเยอะว่าอย่างนู้นอย่างนี้ หรือที่ผู้ชายหน้าตากลางๆมีแฟนได้ก็คิดว่าผู้ชายเหล่านั้นมีสถานะทางสังคม หรือมีเงินมากพอให้ผู้หญิงเกาะประมาณนี้แหละครับ ส่วนคำสุดท้ายก็คือ so delicious มันก็คือการเล่นคำนั่นแหละ DI ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามันแปลว่าอะไร ความหลากหลาย ความเท่าเทียม มีบทบาทในสังคม ก็ประมาณว่า แบบ DEI มันอร่อยประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณตาติแกเบรียลเขาจะโพสต์แบบนั้นทำไม มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเลย ด้วยความที่เขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปแบบผม แต่เป็นถึงนักแสดงยิ่งโพสต์แบบนั้นยิ่งทำให้แย่ไปอีก แต่ก็เข้าใจนะครับที่แบบนักแสดงเขาโดนโจมตีอะเนาะเขาก็คงแบบอยากจะออกมาทำอะไรสักอย่างก็น่าสงสารนะครับ โดนกลุ่มผู้เล่นหลายคนโจมตีแบบนี้ แต่ถ้าโพสต์อะไรดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องโพสต์ซะดีกว่านะ แล้วพอผู้เล่นหลายคนได้เห็นถึงโพสต์หรือการกระทำแบบนั้นของคุณตติ ก็ยิ่งทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยหรือเกมเมอร์ตัดสินใจง่ายขึ้นไปอีกที่จะไม่ซื้อเกมนี้ ส่วนใหญ่หลายคนก็คงจะแบบหวั่นๆนะเนาะว่าแบบจะซื้อดีไหมวะเกมนี้เนี่ย แต่พอได้เห็นโพสต์แบบนั้นไปก็ทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคอมเมนต์ปั่นๆฮาๆของรูปนี้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้สร้าง Stellar Blade โพสต์รูปอีฟที่วาดโดยทีมงาน Naughty Dog แต่ดันโดนทัวร์ลงเพราะภาพวาดแย่เกินจะรับไหว ทาง Shift Up ผู้พัฒนา Stellar Blade เกม Action Adventure Hack and Slash ในโลก sci-fi ได้ลงภาพ fan art อีฟตัวละครหลักของเกมที่วาดใหม่โดยคุณนำฮยองแท็กศิลปินนักออกแบบคอนเซปต์ตัวละครจาก Naughty Dog Studio ผู้สร้าง The Last of Us Uncharted และล่าสุดก็คือ Intergalactic แต่ภาพวาดน้องอีฟรูปนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แม้ว่าจะมีหลายคนที่ชื่นชมรูปภาพนี้ แต่ก็มีอีกจำนวนมากที่ออกมาวิจารณ์ว่ามันออกมาดูแย่กว่าอีฟต้นฉบับมากๆอ่ะแต่ละคอมเมนต์นี่แบบโอ้โห เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน เท่าที่ผมดูนะ ส่วนมากก็จะมีแต่ คนที่ไม่ชอบซะส่วนใหญ่ คนที่ชอบนี่น้อยมากๆ คอมเมนต์จะไปทางไม่ชอบซะเยอะเลยอันแรกก็จะเป็นนี่มันดูบ้าไปแล้ว พวกเขาลืมวิธีการวาดใบหน้าหรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นมันดูไม่ให้เกียรติความสวยของตัวละครเลย ต่อไปก็เธอดูแย่มาก เธอดูน่ากลัวมาก ต่อไปก็จะเป็นคอมเมนต์ว่าทำไมหน้าถึงได้น่าเกลียดแบบนี้ แล้วก็ Naughty Dog คงจะวาดตัวละครให้ดูดีออกมาไม่ได้อีกต่อไปแล้วแหละ แล้วต่อไปก็อันนี้จะเป็นคอมเมนต์ติแล้วก็ชื่นชมด้วยนะ สิ่งเดียวที่ฉันไม่ชอบก็คือใบหน้าที่เหลือเนี่ยโดยรวมสวยเลยนะ อันนี้ก็นี่คือหนึ่งใน artwork ที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา แล้วก็ฉันขอโทษนะ แต่มันดูน่ากลัวนี่อะไรเนี่ย พวกเขาพยายามแล้ว คุณยังจะต้องสอนเขาอีกเยอะนะ น้อยนะ น้อยจริงๆนะ แบบคำชมเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย อันนี้ก็เป็นฝั่งของคอมเมนต์ใน IG ส่วนตัวของนักวาดบ้างนะ อันนี้ก็เป็นคำชมนะ แต่น้อยน้อยคำชมน้อย ที่ผมเห็นนี่ไม่ถึง 10 นะ อันที่แบบเม้นแบบว่าเหมือนจะชมแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าชมหรือเปล่านะก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวผมคิดว่าศิลปะสำหรับผมมันก็คือศิลปะ มันจะสวยหรือไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนนะเนาะ แล้วแต่มุมมองแล้วกัน แต่จากที่ดูรูปภาพ fan art น้องอีฟรูปนี้ ผมก็ว่ามันก็โอเคนะ มันก็สวยดีไม่ได้แย่เลย จริงอยู่มันอาจจะคือต้นฉบับมันดีกว่าอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าไงมันก็คือศิลปะ มันก็คือศิลปะ มันก็สร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะสำหรับผมคิดว่างั้นนะ ผมว่ามันก็โอเค สวยดีไม่ได้แย่เลย คือผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้หรอก แต่แบบว่าการวาดรูปออกมา มันก็คงจะมีหลายลายเส้นหลายสไตล์นะ แล้วพอเห็นบางคอมเมนต์ที่แบบผมว่ามันก็เกินไปนิดนึง ผมก็รู้สึกสงสารนักวาดคนนี้จริงๆ ผมเกือบลืมเลยว่าจะพาไปดูคอมเมนต์ปั่นๆ ในรูปภาพแรกในรูปน้องซิริกับจอแดนเอมุนนี่รูปแรกเลย รอเดี๋ยวนะ ฉันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนี่หว่า ปั่นๆทั้งนั้นเลย ยินเลต God of Trans อันนี้เลยนะ พวกเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แล้วก็ฉันประหยัดเงินไปได้ 70 ยูโร กระเป๋าเงินของฉัน happy เกมฝั่งตะวันตกได้ตายไปแล้วดูถูกลูกค้า แล้วก็ยินดีด้วยเธอได้ทำให้ยอดขายเนี่ยลดลง เมื่อไหร่พวกเขาจะเรียนรู้ว่าการดูถูกลูกค้าเนี่ยมันไม่ work ก็ประมาณนี้แล้วกัน คอมเมนต์ดีๆนี่น้อยมากแทบจะไม่เห็นนะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกับภาพวาดทั้งสองภาพนี้ แล้วตัดสินใจได้หรือเปล่าว่าจะซื้อหรือไม่กับ Intergalactic ก็สามารถมาคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย และตอนนี้ช่องของผมก็สามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือน คุ้มๆแบบนี้รอช้าไปทำไมล่ะครับ สมัครกันเลย เอาล่ะ สุดท้ายนี้ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเฟิร์สซูพรีมขอตัวไปพักก่อน สวัสดีครับ